เร็วๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam อันนี้ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อพาร์ทครับ
น้องพาอายุกี่ขวบคะ
19ครับ19ปี
หรอ 19ค่ะหน้าตาดีมากพี่ยังฟันธงนะคะว่าหน้าตาดีจริงๆแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปนะคะ
ครับผม ครับ
พาไปส่งและถ่ายรูปกัน
ครับผม
ตามมาค่ะ เด็กอะไร18ทำไมแบบตัวสุกไวกว่านี้คะ น้องพาร์ทอันนี้ใครตัดผมให้คะ
พี่จีจี้ป่ะ
ค่ะรอบหน้าเปลี่ยนช่างนิดนึงนะคะ
ทำไมอะครับ
ไม่สวย
เอาให้พี่แจ็คตัดให้
เพราะว่า พี่แจ็คพอดีตอนนี้มีน้องแล้วค่ะอุ้มท้องแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ยังไงฝากน้องด้วยนะคะฝากผลงานเร็วๆ
ครับ ครับรายการ iteen Club นะครับเป็นพิธีกรรายการช่อง iteen Club ช่อง5
ช่อง5 มืดไหมมืดไหมมืดไหมมืดมาทางนี้ค่ะเราไม่มีอะไรกันตรงนี้ดีกว่าโอเคไหม
ทุกวันเสาร์ มืดเนาะ อันนี้ โอเค รายการ iteen Club ครับช่อง5
ค่ะ
ทุกวันเสาร์เวลา 9:15 ครับ
ค่ะ
ครับผม
น้องอายุ18นะคะยัง19ใช่ไหมถึงวันนี้ถึงยังถึง19ยัง
ถึงครับถึง 19แล้ว
หน้าตาดีมากค่ะ ตอนนี้น้องยังไม่ถึงวัยที่ต้องเปิดพุงนะคะเพราะอนาคตน้องไปอีกไกลนะคะค่ะตอนนี้น้องอย่าปล่อยให้อ้วนนะคะ
ครับ
ไม่เปิดเปิดไม่ได้แต่เพราะฉะนั้นเปิดไม่ได้ขอรูปนิดนึง
เปิดไม่ได้ เปิดพุงไม่ได้โอ้ย
โอ๊ยเดี๋ยว
เอารูป
โอ๊ย1 2 3ปิ้ว
เฮ้ย
เจอกันค่ะ
ครับบ๊ายบาย
เปิดไม่ได้ปวีนานะพี่กวางจริงๆเพราะว่าพี่ยังอยากจะตัดผมให้ลูกค้าอยู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะให้IG น้องพาร์ทเอาไว้นะคะ
ครับ
ช่วย follow น้องนิดนึงตอนนี้มีคน follow เท่าไหร่ละคะ
มีประมาณ3,000ครับ
3,000นะครับอยากได้หมื่นไหม
เออ
ถ้าอยากได้หมื่นก็ต้องเป็นอย่างนี้
เฮ้ยเปิดอีกแล้ว เออ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
โอเคครับบ๊ายบาย